โอ้โหแมวเหมียวมาทำอะไรตรงนี้ลูก นั่งไหว้พระกันเหรอ มานั่งไหว้พระขอพร ขอพรว่ายังไงลูก ขอพรว่ายังไง ขอพรว่าให้น้องๆเหมียว มี เอฟ ซี รักเยอะๆ มีสุขภาพดี มีอาหารกิน อยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้หลวงปู่รักหนูเยอะๆ เอฟ ซี รักหนูเยอะๆ มีของกินของใช้ อยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงใช่ไหมลูก โอ้มานั่งอยู่ตรงนี้กันเหรอ <laughs> นั่งอยู่ตรงหน้าองค์พระ ขอพรพระเหรอลูก อ่ะไก่ก็มาด้วย ไก่ก็มาด้วย เออ ไก่ก็มาขอพรด้วย ขอให้มีอาหารกินเยอะๆใช่ไหมลูก ขอให้มีอาหารกิน มีที่หลับที่นอน อยู่รอดปลอดภัย มีคนรักใคร่ให้ความรักความเมตตา <laughs> โอ้ น่ารัก น่ารักดีจังเลยเด็กวัด เด็กวัดเนาะ แล้วก็ขอพรให้ เอฟ ซี ด้วยลูก ขอพรให้ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ สาธุ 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 น้องเหมียวเด็กน้อยชุดขี้อ้อนทั้งหลาย ชุดขี้อ้อนทั้งหลาย <laughs> ชุดขี้อ้อนทั้งหลายครับ ส่วนชุดใหญ่ๆก็อยู่ทางโน้น ชุดแพนด้าก็อยู่ทางโน้น ชุดนี้ชุดขี้อ้อน ชุดขี้อ้อนนอนไปเรื่อยเปื่อยเลย อยู่ตรงไหนก็นอนตรงนั้น หลวงปู่มาตรงนี้ก็ตามหลวงปู่มานอนตรงนี้กัน อยู่ตรงนี้กันเป็นแถวๆ อยู่กันกับธรรมชาติสุขใจเด็กวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปางครับ ก็ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องเหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชม ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ